เคยมีคำกล่าวที่ว่าเรามักได้เรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ เมื่อได้ออกไปสัมผัสกับสถานที่ ผู้คน และสิ่งแวดล้อม การออกเดินทางจึงดูเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเหล่านักเดินทางในการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ
ตกหนักมาก แต่บรรยากาศดีมาก
วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ Ozone at Kanchanaburi ลานกางเต็นท์ที่ติดริมแม่น้ำ ที่นี่นะคะการเดินทางสะดวกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเลือกที่กางนะคะ เราชอบอยู่ริมน้ำนะคะ เราก็เลยเลือกโซนริมน้ำค่ะ ลุยกันเลย
แปะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเรานะคะช่อง A and B ท่องเที่ยวแคมปิ้งนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กันที่ Ozone at Kanchanaburi ค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองบัวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย ทางด้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ นี่ตรงป้ายไม้เลยโอโซนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามานะคะ เราก็จะเจอนะคะทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นลานหญ้านะคะ ลานหญ้าก็จะเป็นลานหญ้ากว้างๆเลยนะคะ แล้วก็พอลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแบบสีดำคลาสสิกมากเลยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำผู้ชาย แล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ทางด้านโน้น
ฝั่งนี้นะคะก็คือห้องน้ำชายค่ะ มีอยู่ด้วยกันสี่ห้อง แต่ว่าที่นี่เขาจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ หน้าห้องน้ำก็จะเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ที่นี่นะคะเขาก็จะมีหลายโซนนะคะ ก็จะมีโซนฝั่งทางด้านนี้นะคะ ติดริมน้ำเลยนะคะ แล้วก็มีทางด้านนู้น ติดริมน้ำเหมือนกันนะคะ ที่นี่นะคะวิวดีมากเลย ใครที่ชอบติดริมน้ำนะคะ ก็สามารถอยู่โซนทางด้านนู้นได้เลยค่ะ
ฮ่าสดชื่นมาก หรือว่าเดินไปทางนู้นไหม เอาไง
มาไปให้ไปต่อ อยู่ตรงไหนแล้วอะ
ก็แค่บอกว่ากำลังงดใช้เสียง ก็ถึงตรงห้องน้ำนี่ถึงลานนี้แล้ว พูดต่อ ค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะ ก็จะมีลาน ข้างล่าง ตรงข้างล่างก็จะมีลานให้เราเลือกนะคะ จะเป็นลานหญ้านะคะ กว้างๆเลย สามารถกางได้หลายเต็นท์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมาก่อนแล้วก็มาที่หลังนะคะ ก็สามารถมาจองได้นะคะ ที่นี่นะคะ ค่าบริการนะคะ ต่อคนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ที่นี่นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ มีบริการ Delivery จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ
เราสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบตกปลานะคะ ก็สามารถตกปลาได้เลยค่ะ สำหรับอาหารในค่ำคืนนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ สุกี้ค่ะ
หาตังค์กัน อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว หมูยังไม่สุก อิ่มแล้วหรือหมูยังไม่สุก
หมูยังไม่สุกมีเป็นหม้อ
อืม หมูมีเป็นหม้อ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เฮ้ย ฝนตก
อืมกลับเต็นท์ไม่ได้ ฝนตก
ฝนตกหนักมาก แต่บรรยากาศดีมาก
อ๋อ ฝนตกหมดเลยจ้ะ <laughs> จะได้ล้างไหม มีแต่ฝนนะไม่มีลม
มันค่ะ
นู่นนะ นู่นอะไรเนี่ยห้องเราเป็นหนาวนะเห็นปะหนาวขึ้นนะ ไม่ชอบมันกำลังความขึ้น แต่ดีนะมันเป็นทางไหลลง นะ
สำหรับคืนนี้เราก็นอนฟังเสียงฝนฟินๆไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะ หกนาฬิกาหนึ่งนาที อากาศตอนเช้าคือสดชื่น บรรยากาศคือดีมาก สภาพคนเพิ่งตื่น อาหารเช้านี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นเมี่ยงหมูสามชั้นทอดค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ อิ่มแล้วก็ไปเก็บของกลับบ้านกัน เละ การเดินทางในครั้งนี้มักจะบอกตัวตนของเรา สุดท้ายแล้วในทุกๆการเดินทาง ก็จะทำให้เราได้ความทรงจำดีๆอีกมากมาย ขอบคุณคนที่คอยอยู่ข้างๆ และก็ไปด้วยกันทุกๆที่ ทริปต่อไปจะไปที่ไหนนั้น ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ การเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด A and B ท่องเที่ยว แคมปิ้ง